กลับไปกลับมา
สี่สองสี่สอง
คนเนาะค่ะ
ครับผม
อ่า มื้อนี้คือวันที่ห้านะคะแม่นบ่
ครับ ครับวันที่ห้าครับ
เป็นวันที่ห้าแล้วเนาะค่ะ
ครับ วันที่ห้า
มื้ออื่นคือวันที่หก วันที่หกก็คือร่วมบุญกฐินเนาะค่ะ บุญกฐินที่วัดป่าดอนภูเนาะค่ะแม่ครูก็สิเฮ็ดเป็นต้นกฐินไปเนาะค่ะ
ครับ
รวบรวมปัจจุปัจจัยผู้ใดอยากร่วมสร้างร่วมถวายนำแม่ครูก็จะได้คือกันเนาะค่ะ ห้าบาทสิบบาทบ่เป็นหยังเนาะค่ะ
ครับผม
บ่แม่นการเรี่ยไร อันนี้การที่เราอยากเฮ็ดเนาะค่ะ อยากเฮ็ดบุญให้ว่าวัดนั้นวัดนี้แหน่ หม้องละเล็กละน้อยเนาะค่ะ ที่แม่ครูได้พาไปถวายต้นกฐินก็วัดโนนจำปา วัดโพธิ์ชุมวราราม วัดเต่าไหอำเภอเพ็ญนะคะ แล้วก็วัดดงสะพังทอง แล้วก็วัดป่าดอนภู แล้วก็วัดป่าบ้านมืดเนาะค่ะ หกเจ็ดวัดเนาะค่ะ
ครับผม
ได้เฮ็ดหมดทุกวัดค่ะ วัดละเล็กละน้อยเนาะค่ะ อ่า ร่วมบุญกันไป แล้วก็สำหรับผ้าป่าว่าหั้นแม่ครูก็แห่ไปก็คือไปสร้างท้าวกุเวรเนาะค่ะ ค่ะ ยอดว่าหั้นก็ได้แสนกว่าบาท
ครับผม
ทาง ทางวัดป่าบ้านมืดเนาะค่ะ
ครับ
แล้วก็บอกบุญก็คือวันที่เก้าพฤศจิกาเร็วๆนี้เนาะค่ะ สำหรับโรงทานเนาะค่ะ เพิ่นก็แจ้งมา เอาผู้ใดสิมาเนาะค่ะ แจ้งไว้ก็ได้นะคะ
ครับ ได้
อันนี้จากกรุงเทพเด้อค่ะเด้อ
ได้จัดที่ไว้ให้นะครับ
เพิ่นก็สิมาพักอ่า เพิ่นสิมาพักอยู่บ้านพี่น้อง
ครับผม
บ้านพี่น้องเพิ่นว่าอยู่นี่ล่ะค่ะ อยู่ไสก็อยู่สกลนคร
ครับผม
ค่ะ เพิ่นก็สิเดินทางมาแต่วันที่แปดโรงทานคุณชมชนกเนาะค่ะ ชมชนกโรงทานต้มแซ่บเด้อค่ะเด้อ
โอ้
ค่ะ เพิ่น เพิ่นแจ้งมาทางแม่ครูเนาะค่ะ แม่ครูก็สิได้จัดสถานที่ไว้ให้เนาะค่ะ คือวันที่แปด
ครับผม
วันที่แปดก็คือสิไปจัดสถานที่ว่าสิตั้งอยู่หม้องใดแหน่เนาะค่ะ
ครับผม
อ่า โรงทานผู้ใดอยากร่วมนำหรือว่าบ้านใกล้เรือนเคียงก็ขอเชิญได้นะคะ
ครับ
แล้วก็มีแม่อิหยังเนาะเพิ่นว่าสิเฮ็ดโรงทานข้าวสารค่ะ มีข้าวพร้อมเนาะค่ะ
อ๋อ ครับผม
อันสิมีแจกเนาะค่ะ เอาอันนี้เพิ่นร่วมบุญมานะคะ ทางแม่ครูเนาะค่ะ เพิ่นฝากมาก็คือแม่ แม่ไพวรรณนะคะ แม่ไพวรรณศรีคำมีทำบุญสองร้อยบาทเนาะค่ะ ทางหนองบัวลำภู
ครับผม
แล้วก็คุณแม่สังวาล คุณแม่สังวาลจากโคราชนะคะเพิ่นโทรมาเมื่อคืนนะคะ
ครับผม ครับ
โทรมาแต่ว่าหลายสายแม่ครูก็บ่ได้รับเพราะว่า
<chuckles>
ค่ะ
ปิดเสียงนะคะ
ครับ
คือจั่งอัดคลิปอยู่จั่งซี้แม่ครูติดธุระก็ขอโทษหลายๆเด้อค่ะเด้อ
ครับ
จั่งโทรมาใหม่ค่ะ แม่สังวาลจากโคราช สองพันห้าร้อย บาทนะคะ พร้อมกับมื้อนี้คุณแม่ประยูรนาชัยศิลป์เนาะค่ะร่วมบุญมาอีก หนึ่งพัน บาทนะคะ สาธุขอบบุญขอบคุณหลายๆ บัดนี้ก็คือคุณนิตยาไขวารีเนาะค่ะ ให้แม่ครูสามร้อย นาคน้อยหนึ่งร้อย ณชาหนึ่งร้อย รวมเป็นเงิน สี่พัน บาทนะคะ รวมถวายปู่นะคะสาธุ
ครับผม สาธุสาธุครับ
เดี๋ยวแม่ครูก็สิเอาทิปให้ มีนาคน้อย
หือ
มีณชา
อืม
ค่ะ นาคน้อยกับณัชชาคนละหนึ่งร้อยของแม่ครูสามร้อย นอกนั้นก็ถวายปู่ว่าซั่นอ่าของ
ครับผมสาธุ สาธุครับ
อันนี้ของนาคน้อย อันนี้ของณัชชาเด้อค่ะเด้อขอบคุณขอบคุณหลายๆอ่าครับ ค่ะเพิ่นร่วมบุญมาค่ะก็เขียนชื่อให้หลายผู้หลายคนเนาะค่ะ ที่ร่วมบุญมา อันนี้คือผ่านทางแม่ครูอันนี้ก็คือทางยิ้มเนาะค่ะ
ครับผม
ผ่านมาทางยิ้มก็คือคุณแม่สลอมบกน้อย
ครับผม
ร่วมทำบุญถวายบายศรีกับปู่ตา เป็นจำนวนเงินหนึ่งหมื่นบาทโอ้คุณแม่ได้ได้อีกว่าซั่น
ครับผม ครับผมได้
อาหารแลงอาหารบ่ายอาหารเที่ยงได้เนาะค่ะ
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็ให้แม่ครูสองร้อยยิ้มสองร้อยนาคน้อยหนึ่งร้อยเนาะค่ะขอขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ
ครับ ครับ เป็น รวมเป็นหมื่นห้า
ค่ะ
ห้าร้อย เนาะครับ
ก็เป็นหมื่นหนึ่งหมื่นห้าร้อยบาทเนาะ
ครับผม
ค่ะเพิ่นมาเอาร่วมบุญมาแล้วก็ให้ทิป
ครับผม ขอบคุณครับ
ทั้งยิ้มนำแล้วก็นาคน้อยหนึ่งร้อยเนาะค่ะรวมเป็นหนึ่งหมื่นกับห้าร้อยค่ะ ของคุณแม่
ครับผม
สลอมบกน้อยนะคะเพิ่นก็ทุกมื้อค่ะเพิ่นก็ถวายไปเรื่อยๆเพิ่นแฮงขึ้นเรื่อยๆเด้ <laughs> จากสี่ร้อยห้าร้อยมื้อนี้หมื่นห้าแม่นบ่ค่ะสาธุเด้อคุณแม่เด้อสุขภาพแข็งแรงค่ะ
ครับ ทุกมื้อครับ ครับ แรงเรื่อย ๆ ครับ ครับอืม ครับ
ขอบคุณขอบคุณหลายๆค่ะ อันนี้ก็ผ่านมาทางช่องยิ้มคือเก่าเนาะค่ะ
ครับผม
คุณน้ำผึ้งนินเอกนะคะถวายปู่หกร้อยบาท
ครับผม
แม่ครูสองร้อยยิ้มสองร้อยค่ะ
ครับผม
สาธุค่ะ
ขอบพระคุณครับ
ค่ะขอขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อร่วมแรงร่วมใจร่วมบุญกันไปเรื่อยๆเนาะค่ะ หลายผู้หลายคนเนาะค่ะที่ เอฟ ซี ได้ร่วมบุญมาค่ะ
ครับผม
รายชื่อมันก็สิยาวเนาะค่ะก็ได้อ่านเป็นบางมื้อเนาะค่ะบางรายการหาลางเทื่อมันก็หลายหาเทื่อแม่ครูก็ตัดตอน
ครับ ครับ ครับ
แต่ว่ารายชื่อนี่บ่ต้องห่วง
ครับ
เอาขึ้นให้หมดเด้อค่ะเด้อรายชื่อ
ครับผม
ค่ะ
สำหรับผู้ใดร่วมบุญมาสิเป็นทางช่องยิ้มแล้วรวย แตงโมพารวย น้องไอพารวยณัชชาพาโชค หรือว่าเสี่ยหญิงพารวย น้องวันเนาะค่ะ
ครับ
อ่าส่งมาก็รายชื่อรายเสียงก็เอาขึ้นให้ผู้ทุกทุกมื้อเด้อค่ะเด้อ
ครับ
แล้วก็เฮาอธิษฐานอยู่บ้านปู่เพิ่นก็รับรู้คือเก่าค่ะรับรู้คือเก่าสำหรับงานวันที่เก้าเป็นงานใหญ่เนาะค่ะ
ครับผม
เบิกเนตรท้าวเวสสุวรรณพร้อมกับฉลองซุ้มประตูโค้งแล้วก็หลายสิ่งหลายอย่างเทิงองค์ปู่พญานาครวบรวมนำกันนะคะให้ว่าจัดชุดใหญ่เนาะค่ะจัดชุดใหญ่ล่ะผู้ใดมีเวลามีโอกาสเนาะค่ะคันบ่ติดการติดงานก็ขอเชิญร่วมบุญได้ยามกลางเว็นเด้อค่ะเริ่มตั้งแต่หนึ่งโมงเช้าเป็นต้นไปเนาะค่ะ
ครับผม
จนฮอดแลงแลงแล้วบ่แล้วมีหนังพร้อม
ครับ โอ้มีหนังพร้อม
ค่ะมีหนังให้ปู่สถานที่นั้นเพิ่นก็มักหนังเด้
ครับผม
ค่ะให้คนเบิ่งนำให้ปู่เพิ่นเบิ่งนำเนาะค่ะ
ครับผม
แล้วก็ยามกลางเว็นก็เป็นการละเล่นหลายอย่างเนาะค่ะสิเป็นกลองยาวชุดใหญ่เนาะค่ะกลองยาวนางรำมีแต่นางงามๆ
อ๋อ ครับ ครับ
ค่ะเพิ่นจัดมาเนาะค่ะที่เจ้าภาพเพิ่นบาบนปู่ไว้เพิ่นว่าเอาชุดใหญ่เลยชุดหมื่นกว่าบาทว่าซั่น
ครับผม
อ่าเพิ่นก็เป็นผู้จ่ายเองเนาะค่ะเพิ่นบาบนปู่เนาะค่ะคือแม่ครูก็ได้ประกาศให้ให้เรียบร้อยเนาะมื้อวานเนาะ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะแล้วก็ มีกลองยาว รำถวายท้าวเวสสุวรรณ รำถวายองค์ปู่พญานาคค่ะ แล้วก็จบจากนั้นไป แล้วก็สิมีการเล่นละเล่นคือวงดนตรีเนาะค่ะ ลูกทุ่งหมอลำสามสไตล์
ครับผม
แม่ครูหอมหวน เทพรุ่งเรืองนะคะ ปะ แล้วก็มีสาธิตทองจันทร์ เดือนเพ็ญอำนวยพรนะคะ
ครับผม
ก็สิซั่วจบได้ก็สิห้าหกโมงแลงระยะนั้นเนาะค่ะ
ครับ
เพราะว่าระบุบ่ได้เวลา เพราะว่าว่าสิขึ้นจัก จักเวลาใดก็คือเราต้องจัดพิธีก่อนว่าสิใช้เวลาโดนปานใดเนาะค่ะเพราะว่ามันต้องมีพิธีเบิกเนตรเพิ่น
ครับผม
แล้วก็นิมนต์พระมาหลายรูปเนาะค่ะ
ครับผม
พระก็ประมาณสิบกว่ารูปเนาะค่ะ
ครับ
ค่ะก็สิมีวัดโพธิ์ชุมนำแด่นะคะ วัด วัดโพธิ์ชุมวราราม แล้วก็หลวงปู่คำตาเนาะค่ะ แล้วก็ของปู่เจ้าคณะอำเภอเนาะค่ะเจ้าคณะตำบลเพิ่นนั่นล่ะ
ครับผม ครับ
ก็หลวงปู่เราเนาะค่ะนิมนต์มาก็จั่งรอติดตาม
ครับ
คันผู้ใดบ่ได้มาเนาะค่ะ หรือว่าอยู่ต่างประเทศ ต่างจังหวัดส่งใจมาอนุโมทนาสาธุบุญไปนำกันเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
แล้วก็ขอพรไปนำกัน แม่ครูบัดนี้มันเป็นจั่งซี้ จักสิแม่นบ่แม่น คือวันที่สิบห้าเนาะค่ะ ค่ะแม่ครูเฮ็ดได้ แม่ครูก็ตั้งจิตอธิษฐานขึ้นมาถามปู่หรือว่าปู่กระตุ้น แม่ครูก็บ่จัก คันอยากไป คันอยากไปเบิ่งพ่อสิพาไป แต่ว่าคืนวันที่สิบห้ามื้อเลขสิออกสิบหกแม่นบ่
ครับ ครับ
ให้แม่ครูมานั่งสมาธิอยู่หอปู่นี่ เพิ่นสิพาลงไป แม่ครูสิเฮ็ดได้บ่จั่งว่า
โอ้ ครับ
จนพู้นแล้วประมาณหกทุ่มพู้นแหล้ว
อา ครับ
นั่งอยู่จนฮอดหกทุ่มพู้นแหล้ว
ครับ
แต่ว่าหั้น หั้นเราอันนั้นได้ ตั้งจิตอธิษฐาน ปู่สิพาไปเองเลาว่า อยากเห็นบ่ซั้นสิบ่ย้านตินะ <laughs>
ปู่ว่าสิพาแม่ครูลงไปเอาเดะค่ะ
สิพาไปเอาทรัพย์สิน
แม่นว่าแม่ครูสิเอาขึ้นมาได้ส่ำใด
ก็บ่แน่ คันแม่ครูเฮ็ดได้อาจจะเอาสมบัติเนาะค่ะ คืออันนี้คือความเชื่อส่วนบุคคลเนาะค่ะเนาะ ก็เราเบิ่งเราเป็นกำลังใจค่ะ บางเทื่อบางทีมันเป็นการกระตุ้นจิตใจเราให้กำลังใจลูกหลาน คือเรามีความหวังน่ะค่ะ บางเทื่อบางทีเพิ่นก็อาจเปิดกุสมบัติก็บ่แน่แม่นบ่วัน
จ้า แม่นจ้ะ
อาจจะห่างเที่ยคือจั่งเราฝันนี่ล่ะ คือจั่งเราฝันเรานิมิตไป มันอาจจะเห็นเป็นรูปนั้นรูปนี้จั่งซี้นะ
ครับผม
ถ้าเรานั่งเป็นสมาธิเดี๋ยวแม่ครูสิทดสอบเบิ่งเพื่อ เอฟ ซี ซุผู้ซุคน
ครับผม
ห่ามันได้โชคหมานเนาะ ห่าเพิ่นโปรดภาย
ครับ
บัดนี้มีอีกอันหนึ่งเด้อค่ะสำคัญ น้องหญิงบ่ฝันจักเที่ย
ครับ
งวดนี้สงสัยว่าปู่สิให้ฝันแล้วแม่นบ่น้องหญิง
ค่ะ
น้องหญิงฝันว่าจั่งใดก่อนน้องหญิง
ฝันว่า อั่น มีคนขี่รถหนีค่ะ ขี่รถ
อืม
เอ่อ ม้าหมอกหนี
คันของน้องหญิงแม่นบ่ครับ
อืม ม้าหมอบม้าหมอบคือของ
แม่นค่ะ
อ๋อ
น้องหญิงเด้อค่ะรถม้าหมอบ
ครับผม
จอดไว้เขาแล้วมีคนขี่รถหนีแม่นบ่
แม่นค่ะ
เออ ขี่รถหนีแล้วเฮ็ด เขาเฮ็ดจั่งใดอีกบัด
บัดนี้เขาก็ขี่กลับมาตรงแยก เราก็เลยเห็น อั่น ทะเบียนรถบัดนี้ แต่ว่าทะเบียนรถมันเป็นหกสองสี่หนึ่งค่ะ แต่ว่าทะเบียนจริงมันเป็นหกสองสี่สอง
โอ
อืม
หกสอง้สี่หนึ่งนี่เป็นทะเบียนรถของเอก
ของเอก แต่ว่าน้องหญิงฝันเนาะค่ะ อันนี้ก็คือน้องหญิงตื่นขึ้นมา ก็เลยมาเว้าให้ฟังนี่ล่ะค่ะ เพิ่งเว้า ก็เว้าว่าเมื่อคืนฝันเห็นรถ เอารถไปจอดไว้
ครับผม
บัดนี้เขาก็เลยขี่รถคันของน้องหญิงหกสองสี่สองนี่เด้อค่ะ
ครับผม
หกสองสี่สอง
เรียกซื้อ
บัดนี้ขี่ไป บัดนี้เขาก็วนกลับคืนมาอีกว่าซั้น
ค่ะ
ทะเบียนรถบัดนี้เหลียวเบิ่งเป็นหกสองสี่หนึ่ง แต่ว่าเป็นรถน้องหญิงคือเก่า
อืม
ค่ะ อันนี้ฝากไว้ให้ เอฟ ซีพินิจพิจารณาเนาะค่ะ
ครับ
ปู่อาจจะให้เป็นความฝันน้องหญิงก็ได้งวดนี้ ว่าหั้นโกนบ่คิ้วงวดหน้าเอาใหม่เลาว่าเนาะ
ครับ ครับผม
จำคำเว้าปู่ได้บ่ค่ะ นี่ล่ะเราก็นั่นเด้อค่ะ เบิ่งเอา เออ เขียนเอาก็ได้ อืม นั่นล่ะค่ะ ค่ะ อันนี้รายชื่อน้องหญิงเขียนมาเนาะค่ะ ค่ะ เพิ่นฝากมีติ๊บบ่น้องหญิงอันนี้
บ่มีค่ะ
ค่ะ อันนี้บ่ได้มีเนาะ บ่สิได้อันนั้นเพิ่น ค่ะ นางสาววารุณี หนึ่งพันบาท รังสิมา ห้าร้อย นางสงกรานต์ สามร้อย รัชดา สามร้อย เนาะค่ะ นางนวรัตน์ หนึ่งร้อยบาท สุพรรณี สามร้อย สำหรับมื้อนี้เนาะค่ะ อำพรเพชรย้อย สองร้อย เจี๊ยบ เถาริน ห้าร้อย วิภารัตน์ จันเท่า หนึ่งร้อย นางชัดทอง ห้าร้อย ประภัสสร ลายภูษา หนึ่งร้อยบาท วรินทร์ วรินพร หงการ อิหยังอีก หง หน
<laughs>
<laughs> หงการจนพงศ์บ่
ค่ะ
ค่ะ สองพันบาทค่ะ สาธุค่ะ เพิ่นร่วมบุญมาเนาะค่ะ รายชื่อน้องหญิงเขียนขึ้นมาให้ ค่ะหลายผู้หลายคน
อันนี้ต้นเงินต้นเงินทำตามสัญญาค่ะ
อืม อันนี้คือ อันนี้ต้นเงินของอัน ต้นเงินรายวันนะคะ <laughs> บ่แม่นรายอาทิตย์รายวีคเนาะค่ะ
ค่ะ
อา ครับผม
อันนี้ต้นเงินรายวันคือไอ้วันก็รับปากปู่ไว้ค่ะ
ค่ะ
เพิ่นก็เลยโชคดีนะคะ โชคได้ได้สามตัวซ้ำ
อา
สามตัวตรงสามเที่ยเมื่อวานค่ะแม่ครูค่ะ
ติ นั่นแต่แม่ครูก็บ่ถูกจักเที่ยสามตัวตรงเลยเด้อสองวัน
มื้อเช้านี้มื้อเช้านี้อีกเทื่อหนึ่ง
ค่ะ
เลขรถมาแดงครับ
เออ รถม้าแดงทั้งสามตัวเลยบ่
ค่ะศูนย์สองเจ็ด
อ่า นี่ล่ะ ห่าเที่ยเราเข้าถูกรอบก็ได้นะคะผู้ลางคนก็อย่าถามแม่ครูดีกว่าเบิ่งในคลิป
ครับ
<laughs> ห่าแม่ครูเขียนผิดเนาะค่ะ บางเที่ยบางทีปู่บอกถูกแล้ว ก็คือเพิ่นว่าให้อิหยังก่อ ให้ ให้ทิปบักหำน้อยผู้ล้างรถให้พ่อแม่นบ่
แม่นค่ะ
ครับ
อันท้าย ท้ายเงินรู้จักบ่ค่ะตัวใดสี่หก
สี่สี่หกเมื่อคืนนี้
จักจั่งใดจั่งเป่ากะด้อกะเดี้ยปู่เอ้ย
<laughs> ไปอยู่ข้างหน้า
ผู้ข้าก็เล่นเป่าหั้นแหล้ว เป่ามันอยู่ท้ายมันบ่อยู่หน้า
เอาอยู่นี่
ตายเรียบเอฟ
เข้านาหมด
ซี เห็นบ่บาดนี้ มันเป็นจั่งซั้นล่ะ
สี่สี่หกเลยเนาะเพื่อนนะครับ
อืม
ตรงกัน
คันเราเอาจริงมันบ่ได้
ครับ
บัดนี้เราต้องเฮ็ดเล่นเล่น อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดหลวงหลาย
อืม
เฮ็ดหลวงน้อยบัดนี้ ก็
ครับ
อันนี้ไอ้วันก็สิถวายปู่ เพราะว่ามื้ออื่นแม่ครูก็สิเฮ็ดต้นกฐินเนาะค่ะ ไปทางวัดบ้านดอนพุเนาะค่ะ ไปรวบรวมกฐินสามัคคีเนาะค่ะ เอ้า
นก
อ้าว
เอานกอิหยังจั่งบินมาตำ
นกบินตามกระจก
นกเอียงสองตัว
สองตัว ตำประตูดังตึกบัดหนึ่ง
เมื่อกี้มาไปคู่เนี่ยมาต่ำตึง
อืม
เก้า
เออ
อยู่
เก้าแปด
อืม บ่แม่นเด้อ บ่แม่นหอปู่ติบัดนี้เก้าเก้าแปด
<laughs> รอบต่อไปไว้
เอาพอดีนั่นเด้แม่ครูหันหน้ามาทางนี้เนาะค่ะ นกสองตัวบินตำประตูเลยว่าหั้น
นกเป็นหยัง นก
หงายหลังลงพู้นน่ะสองตัว
สอง นกเป็นแปด
นกก็มีหกหั้นเด้
โอ้นกหกนกหกมีสองตัวหกสอง
เอาเว้าเรื่องนกน้องหญิง รึสิแม่นเลขน้องหญิงติ
แม่นหกสองสี่สอง
หกสองสี่สอง ก็พินิจพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ นกบินมาตำประตูปู่พอดีหงายลงหั้น
ครับผม
สองตัว หรือสิบอกหอปู่ชีปะขาวก็แล้วแต่เนาะค่ะ อันนี้มันก็บางเทื่อบางทีมันบังเอิญค่ะ
ครับผม
อ่า บัดนี้ก็สินิมนต์ปู่รับขันเนาะค่ะ
ครับสาธุสาธุครับ
พัดละนี้ก็ได้
อยู่เสียบินมาต่ำ
มันอา อากาศแฮ่งเย็น แฮ่งกินเย็นบาด
ต่ำตึงเลย
ตำจนหงายหลัง
<laughs> มันแยก